ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ การันตีท็อปโฟร์สถิติยันแมนยูมีโปรแกรมง่ายสุดในกลุ่ม ท็อปโฟร์ไม่หลุดมือแน่ ออปตาระบุแมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่เหลืออยู่ง่ายที่สุดเป็นอันดับสามจากทั้ง ยี่สิบ ทีมร่วมลีก และง่ายที่สุดในบรรดาคู่แข่งที่ได้ลุ้นคว้าโควต้าลงเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริก เทน ฮากประสบความสำเร็จได้แชมป์คาราบาวครับไปแล้วหนึ่งรายการในซีซั่นนี้ และยังมีลุ้นซิลโทรฟี่ เอฟ เอ ครับและยูโรปาลีกเช่นกัน กระนั้นก็ดีเป้าหมายสำคัญที่สุดของผีแดงคือการคว้าโควต้าและลงเตะถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า โดยล่าสุดพวกเขายังรักษาอันดับสามของตารางพรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้ จากการโชว์ฟอร์มเท่าที่ผ่านมาตลอดจนโอกาสคว้าอันดับท็อปโฟร์ซึ่งแมนยูไนเต็ดเก็บไปแล้ว ห้าสิบ แต้มมากกว่าสเปอร์ ทีมอันดับสี่ หนึ่งแต้ม และลงเล่นน้อยกว่าไก่เดือยทอง สอง นัดทำให้บริษัทรับพนันยกให้ทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดรั้งตำแหน่งเต็งหนึ่งที่จะคว้าอันดับท็อปโฟร์โดยไม่นับอาร์เซนอลกับแมนซิตี้สองทีมนำที่มีคะแนนทิ้งห่างไปไกลลิบแล้ว กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมออปต้าได้วิเคราะห์ออกมาว่าในบรรดาทีมที่ยังมีลุ้นคว้าตัวถ้วยหูใหญ่ผีแดงยังมีโปรแกรมที่เหลืออยู่เบาที่สุด และรั้งอันดับสามของทีมที่มีงานง่ายที่สุดจากทั้งหมด ยี่สิบ ทีมเป็นรองแค่คริสตัลพาเลซที่ถูกมองว่ามีโปรแกรมที่เหลืออยู่ง่ายที่สุดตามด้วยฟูแล่ม ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดเหลือเกมให้ลงสนามในลีกอีก สิบสอง นัด และถูกชี้ว่ามีเกมที่ยากเหลืออยู่กับนิวคาสเซิล สเปอร์ เชลซี และไบรตัน นอกนั้นมีอยู่ ห้า นัดที่พวกเขาจะได้บู๊กับทีมใน แปด อันดับล่างของตาราง สำหรับทีมที่ถูกมองว่ามีโปรแกรมที่เหลืออยู่หนักที่สุด ห้า อันดับแรก ได้แก่เบรนท์ฟอร์ด แอสตันวิลล่า ฟอเรสต์ เชลซี และนิวคาสเซิล ตัวละครลับผีเล็งดึงลูกชายตูรามกลางดาวรุ่งนิส มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเครเฟนตูรามกองกลางดาวรุ่งของนิสก่อนเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ ตูรามทำผลงานได้น่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายจาก อาร์ เอส โมนาโกเข้าสู่ทีมนิส โดยตอนนี้ลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดในทุกรายการ ทำไป แปด ประตูและ สิบเอ็ด แอสซิสต์ ฤดูกาลนี้ตูรามลงเล่นไป สามสิบเก้า เกมยิงได้ สอง ประตูและทำแอสซิสต์อีก แปด ครั้ง ตามรายงานจาก ไนน์ตี้ Minutes ระบุว่า แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวมิดฟิลด์รายนี้ ซึ่งเพิ่งเดบิวต์ให้ทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ ในเกมที่เอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ สี่ต่อศูนย์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา รายงานอ้างว่าปีศาจแดงอาจต้องแย่งกับลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อชิงตัวตูราม ขณะเดียวกันปารีสแซงต์แชร์กแมง อินเตอร์มิลานและยูเวนตุสก็กำลังจับตาสถานการณ์ของแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเช่นกัน คาดว่าแมนยูไนเต็ดจะให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากองหน้ารายใหม่ในซัมเมอร์นี้ แต่สโมสรก็พร้อมที่จะดึงมิดฟิลด์ตัวกลางเข้ามาอย่างน้อยหนึ่งคน เนื่องจากสกอตต์แม็กโทมิเนย์อาจได้ไฟเขียวให้ย้ายทีม ตูรามจะเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าจูดเบลลิงแฮมและเดแคนไรซ์ที่ทั้งสองน่าจะมีค่าตัวมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ สำหรับตูรามยังมีสัญญากับนีสจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เขาเป็นลูกชายของกองหลังระดับตำนานอย่างลิลิยงตูราม และเป็นน้องชายของมาคัสตูราม แนวรุกโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก แมนยูไนเต็ดพร้อมที่ท้าดวลกับอาร์เซนอลนอกสนาม ในการแข่งขันเพื่อล่าตัวราสมุสฮอยลุนกองหน้าอาตาลันตาที่ถูกยกให้เป็นนิวเออร์ลิงฮาแลนด์ ผีแดงให้ความสนใจในตัวฮอยลุนอย่างชัดเจน และตัวนักเตะก็ยินดีที่จะย้ายไปยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งนั่นทำให้พวกเขามีภาษีดีกว่าคู่แข่งรายอื่นๆ นักเตะเป็นแฟนบอลยูไนเต็ดอยู่แล้ว และสปอร์ตวิทเนสก็เปิดเผยคำพูดของเขาว่า ตอนนี้ที่คุณถาม ผมจะไม่ปิดบังข้อเท็จจริงที่ว่าผมเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยส่วนตัวแล้วมันเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผม ฮอยลุนมีมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ โดยอาตาลันตาเซ็นสัญญากับเขาในราคาครึ่งหนึ่งเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว จากสตวมกราสในลีกออสเตรีย เขาทำแฮตทริกให้เดนมาร์กในเกมที่เอาชนะฟินแลนด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการลงตัวจริงในเกมทีมชาติครั้งแรกของเขา ในซีซั่นนี้เขาทำไปรวม แปด ประตูให้กับสโมสรเซเรียอารวมทุกรายการ ผีแดงกระตือรือร้นที่จะเพิ่มกองหน้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีก็ถูกมองว่ามีโอกาสที่สามารถคว้าตัวได้มากกว่าแฮร์รี่เคนของสเปอร์ หรือวิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลี นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าฮอยลุนนั้นอยู่ในเรดาร์ของทั้งอาร์เซนอลกับเรอัลมาดริดด้วย หกพัน ล้าน กาตาร์มาแล้วยื่นหนสองขอซื้อผี ฟาบริโซ โรมาโนและเดลิเมลยืนยันแล้วว่าทุนกาตาร์ยื่นข้อเสนอหนสองขอซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าข้อเสนอจากชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีจะเดินทางไปสหรัฐก่อนสิ้นสุดวันศุกร์นี้หลังได้รับอนุญาตขยายเวลาเพิ่มเติม อย่างไรก็ดีจนถึงช่วงค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาของแดนลุงแซมก็ยังไร้วี่แววข้อเสนอจากตะวันออกกลาง ทว่าล่าสุดมีการยืนยันแล้วว่าข้อเสนอขอเทคโอเวอร์ปีศาจแดงของกาตาร์ถูกยื่นมาให้สโมสรพิจารณาเรียบร้อยแล้ว โรมาโนระบุว่าชีคยัสซิมยื่นข้อเสนอที่สองขอซื้อแมนเต็ดเมื่อคืนนี้ เข้าใจว่ากลุ่มของชีคยัสซิมจากกาตาร์ยังคงมั่นใจ พวกเขาเชื่อว่าข้อเสนอนี้ดีที่สุดสำหรับสโมสร แฟนๆ และชุมชนท้องถิ่น ตอนนี้อยู่ที่การตัดสินใจของบ้านเกลเซอร์แล้ว สำหรับตัวเลขนั้นไม่มีการยืนยันแต่คาดว่าอาจสูงถึง หกพัน ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติโลกใหม่และเป็นจำนวนเท่าที่ตระกูลเกลเซอร์ตั้งราคาเอาไว้ขณะเดียวกันสำนักข่าวสกายสปอร์ตรายงานว่าโทมัสซิลเลียคุสนักลงทุนชาวฟินแลนด์ได้ออกมายืนยันว่ากลุ่มทุน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Century Capital บริษัทที่เขาเป็นเจ้าของได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อสโมสรเช่นเดียวกัน ท่านชีคพร้อมดึงสามตัวตึงหากคว้าผีสำเร็จชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีพร้อมดึงสามดาวดังอาทิเอ็มบัปเป้ไรซ์และเบลลิงแฮมเข้าทีมแมนยูไนเต็ดหากสามารถตกลงซื้อสโมสรได้สำเร็จ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสื่ออังกฤษรายงานตรงกันว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์จัดการปรับปรุงข้อเสนอและยื่นเข้าไปใหม่เพื่อให้ตระกูลเกลเซอร์พิจารณาหลังจากเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยายเส้นตายออกไปจากเดิม โดยสื่อเมืองผู้ดีระบุว่าชีคยัสซิมปรับปรุงข้อเสนอให้ดีขึ้นเพราะมีกลุ่มใหม่เข้ามาแข่งขันกระนั้นมหาเศรษฐีจากกาตาร์ยังคงมั่นใจในข้อเสนอของตนเอง ที่น่าจะสามารถบรรลุผลสู่ขั้นถัดไป นอกเหนือจากกรณีการยื่นข้อเสนอที่กำลังรอให้ฝั่งเกลเซอร์ตัดสินใจสื่อเมืองผู้ดีได้สอดแทรกประเด็นข้างเคียงโดยเฉพาะหากชีคยัสซิมเทคโอเวอร์สำเร็จ สื่ออังกฤษระบุว่าชีคยัสซิมพร้อมดำเนินการในส่วนตลาดนักเตะซึ่งจะลองพยายามยื่นข้อเสนอดึงสามสตาร์ดังอายุน้อยอย่างคริยันเอ็มบัปเป้เดแคนไรซ์และจูดเบลลิงแฮมมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด ถือเป็นรายงานที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงสนใจและน่าจะเพิ่มแรงสนับสนุนไปยังกลุ่มทุนกาตาร์โดยฝั่งตัวแทนชีคยัสซิมย้ำตลอดทีมงานพร้อมเข้าไปเสริมสร้างและพัฒนายกระดับให้แมนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ดังเดิมแถมกรณีดังกล่าวยังสอดคล้องกับรายงานที่ระบุก่อนหน้านี้ว่าชีคยัสซิมพร้อมมอบเงินทุนเสริมทีมห้าร้อยล้านปอนด์หากซื้อกิจการแมนยูไนเต็ดได้สำเร็จ จะเอาให้ได้ฟาบริโซ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงเล็งที่คว้าตัวสกอตแม็กโทมิเนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงเล็งที่คว้าตัวสกอตแม็กโทมิเนมิดฟิลด์ร่างใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังล่าสุดนักเตะโชว์กดสองตุงในสีเสื้อทีมชาติสกอตแลนด์ แม็กโทมิเนมีข่าวเกี่ยวโยงกับนิวคาสเซิลตั้งแต่ช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมแต่เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงต้องการเก็บนักเตะไว้กับทีมต่อถึงแม้ดาวเตะร่างใหญ่วัย ยี่สิบหก ปีไม่ใช่ผู้เล่นระดับแกนหลักของทีมก็ตาม กระนั้นล่าสุดโรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าสาลิกาดงยังคงมองแม็กโทมิเนเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพเหมือนเดิมหลังจากที่นักเตะโชว์ทีเด็ดลงสำรองมาทำสองประตูช่วยทีมชาติสกอตแลนด์เปิดบ้านอัดไซปรัส สามต่อศูนย์ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม เอ นัดแรกเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาสกอตแม็กโทมิเนทำสองประตูกับทีมชาติสกอตแลนด์ในวันนี้และเขาอาจจะเป็นอีกคนที่น่าติดตามในช่วงซัมเมอร์ นิวคาสเซิลมีชื่อของเขาอยู่ในลิสต์ตั้งแต่เดือนมกราคมทว่าตอนนั้นเมื่อสองเดือนก่อนเทนฮากไม่อยากให้สกอตย้ายออกจากทีมแต่นิวคาสเซิลยังคงติดตามดูสถานการณ์ของเขาอยู่ สำหรับฤดูกาลนี้แม็กโทมิเนลงเล่นให้แมนเต็ดไปแล้วรวมทุกรายการ สามสิบสอง นัดทำได้สองประตู เวาต์ เว็กฮอร์สกองหน้าแมนยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยว่าตนถูกร้องขอจากเอริก เทน ฮากให้ถอยต่ำลงมาเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบระหว่างเกม เวกฮอร์สย้ายมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัวจากเบิร์นลีย์เพื่อทดแทนการจากไปของคริสเตียโน โรนัลโด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาดาวเตะวัย สามสิบ ปีก็กลายเป็นข้อพิพาทที่แตกแยก โดยอีกฝ่ายก็มองว่าเขาทำงานได้อย่างเป็นประโยชน์กับทีม ขณะที่อีกฝั่งอาทิพอสโคตำนานสโมสรยืนยันว่าเขาไม่ดีพอสำหรับผีแดง แม้ว่าเขาจะทำได้เพียง สอง ประตูจาก สิบแปด เกม นับตั้งแต่ถูกเซ็นสัญญาเข้ามา แต่เมื่อเร็วๆนี้เวกฮอสพูดแบบติดตลกว่าเขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อที่จะได้โอกาสลงสนาม และพูดถึงการเข้ามามีบทบาทในตำแหน่งที่ถอยลงต่ำเพื่อสนับสนุนกองหน้าที่ฟอร์มเข้าฝักอย่างมาคัส แรชฟอร์ด ผู้จัดการทีมบอกผมในช่วงพักครึ่งของเกมเยือนฟูแล่มว่าเขากำลังพิจารณาตัวเลือกให้ผมเล่นเบอร์สิบอยู่ข้างหลังแรชฟอร์ด เวกฮอสกล่าว เขาบอกผมว่าแค่เล่นตามแผนของเขา เพราะเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมที่ให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นหลัก จากนั้นผู้จัดการทีมก็บอกผมว่าผมต้องทำงานในเกมรับกับบทบาทนี้ด้วย ผมเป็นผู้เล่นในทีม ดังนั้นผมจึงตอบกลับไปว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเลยบอส บางครั้งผมก็คิดว่าผมทำได้ดีมากแล้ว แต่แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมเพิ่งจะทำได้แค่สองประตู นั่นคือวิธีที่ทุกคนมองฟุตบอล ผมพยายามสอนลูกๆของผมให้มองในด้านอื่นๆ นอกเหนือจากจำนวนประตู และนั่นก็ใช้ได้สำหรับผมเช่นกัน ผมชอบมองด้านบวก เมื่อผมทำประตูแรกกับ Nottingham Forest ผมให้สัมภาษณ์ว่าผมแทบรอประตูแรกในเกมเหย้า ต่อหน้าแฟนบอลไม่ไหวแล้ว นั่นต้องใช้เวลาอีก สองถึงสาม เกม แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม คุณจะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของยูไนเต็ดเมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน นี่คือสโมสรระดับท็อปที่ได้รับความสนใจจากภายนอก คุณต้องหาวิธีจัดการกับมัน แต่ผมสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แม้แต่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ